แดดกำลังคึม
เดี๋ยวมันก็ออกเดี๋ยวมันก็ออก
ก็อยากกระฟ้าวมันกำลังคึม
เมฆมาแล้ว
มารยาทบดีหาเตะตำรวจ
อุ้ยฝ่ายเพิ่นก็ยังใหญ่ ทั้งหมด
ใครก็22
22ถุงเนาะ เอาโซ่แน่จะถุงหนึ่งเด้อ
พี่ออก
ต้องไปว่านานต้องไปว่านานแล้ว
พี่ยืนใกล้ๆหน่อย ไม่ใช่อะไรที่เกียจตัดหลายครั้ง
เดี๋ยวยังพี่ยัง อะไรเว้นหมวกไปไหนล่ะ เอาหมวกก็ไหม
เอาหมวกไปให้รูปรอยเว้น พี่เอามือออก
เอา
จะบังป้าย พี่เลยพี่เยอะสองมือเลย
เพราะว่าของคอยยังคือ
พี่กับแนมน้ำแนมน้ำ แนมยาน้ำ
พี่เราบอก
เอาพี่ไหม
ได้ที่ได้ลูกพี่เราเจ้า
เจ็ดขึ้นอยู่ในเทคนะ เคยเที่ยวจังหวัดเทค
ยังไม่ทันได้ที่
อารมณ์ดีอยู่ใช่
เรื่องนี้จะติดคุก3 มือดอก
แล้วจะมากับขายอะไรอีก
โมเฮงหรอก
ผู้ที่สี่เขาประหาร
ไม่แห้งกว่านั้น
มีประหารดอก ไม่ห้ามเขา
เบิ่งมาเลยไก่
ครับจังไรผมจะเลี้ยงเอาไปเขาเหรอ
แรกเดี๋ยวเบิ่ง เอาถูกมือ
ไปรับไปรับ
เอาไปแม่ร่องกายของเจ้า
มาถ่ายอยู่โรงพยาบาล หัวจะเมากันซาว
มันอารมณ์ดีอย่างครับ
แสดงมาเฮ็ดกับเขามาจะเคือเลยหากัน ที่จะหากัน
มาท่านใด
ยังบ่ได้เจ้าคือกาเจ้าคือกาเอามาจ้ะ บ่นะบ่เขาบ่มีเงินให้เจ้าคือกาเอามาวะ ยังบ่ได้เงินอยู่ เรามาเอาลูกน้องไป